เสาไฟฟ้าแรงสูงรอบนี้มันยังไม่มีลูกถ้วยหลุดเป็นเข็มมันยังไม่ถึงปีสองพันสิบเจ็ดเลยผมปรับเป็นเดือนกันยายนมันไม่มีอะไรกับเข็มอะไรกับลูกถ้วยมันยังไม่หลุดเลยโลโก้อีซูซุ พอมาถึง พอ พอมาถึง พอมาถึงปี พอมาถึงปีสองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ดรอบนี้ลูกถ้วยหลุดแล้วมันเป็นเข็มโลโก้อีซูซุโลโก้เมกะอิเกียอยู่ที่เสาไฟฟ้าแรงสูงแถวบางนา ติดโลโก้อีซูซุอยู่กับโลโก้อิเกียเข็มลูกถ้วยอยู่ในเดือน พฤศจิกายนประมาณปีสองพันสิบหกรอบนี้ เสาไฟฟ้าแรงสูงในเดือนสิงหาคมปีนี้ยัง ปีนี้ลูกถ้วยมันเป็นเข็มอยู่เลยมันยัง เดือนสิงหาคมปีสองพันสิบหกกับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้ายังเป็น มันหลุดแล้วมันเหลือแต่เข็มเป็นโลโก้อีซูซุ โลโก้อีซูซุโลโก้เมกะอิเกียอยู่ที่ลูกถ้วยแก้วสีเขียว นี่ไง นี่ไงมันเป็นเข็มมันหลุดโลโก้เมกะอิเกียกับโลโก้อีซูซุอยู่ที่เดือน สิงหาคมประมาณปีสองพันสิบเจ็ดปีนี้ลูกถ้วยมัน มันเป็นเข็มแล้ว เดือนสิงหาคมปีสองพันสิบเจ็ดลูกถ้วยมันหลุดแล้วมันเป็นเข็ม มันเป็นเข็มโลโก้มิโลโก้เมกะอิเกียกับโลโก้อีซูซุอยู่ที่เสาไฟฟ้าแรงสูงลูกถ้วยแก้วสีเขียวกับ Intel Baker เอส ซี เอส รูปปูอัดจุดล่างต้องอยู่ที่อำเภอบางสะพานนู่นอยู่ที่ พอมาถึงเดือนตุลาคมประมาณปีสิบเอ็ดยังไม่มีลูกถ้วยหลุดมันยังไม่มีเม็ดลูกถ้วย มันแตกแล้วมันเหลือมันเป็นเข็มปีสิบเอ็ดมันยังไม่แตกเลยแต่ถึงปี ปีสองพันสิบเอ็ดประมาณเดือนตุลาลูกถ้วยมันยังไม่หลุดเลยโลโก้อีซูซุ พอมาถึงเดือนสิงหาคมประมาณปีสองพันสิบเจ็ดรอบนี้ ลูกถ้วย ลูกถ้วยลูกเนี้ยมันแตกแล้วมันเหลือแต่เข็ม <coughs> มันเหลือแต่เข็มลูกจิ๊กซอเห็นโลโก้อีซูซุ มันเป็นเข็มหลอโลโก้อีซูซุลูกถ้วยแก้วสีเขียวโลโก้อีซูซุอยู่ที่เสาไฟฟ้าแรงสูง ติดโลโก้เอ็กบิเกียเมกะอยู่ตรงกลางมันเป็นเข็มแล้วลูกถ้วยมันยัง พอถึงเดือนสิงหาปีสิบเจ็ดลูกถ้วยตรงกลางมันเป็นเข็มแล้ว ตรงกลางลูกถ้วยแก้วมันแตกแล้วมันเป็นเข็มโลโก้อีซูซุอยู่แถวกลางกับลูกถ้วยแก้วสี